จ้า สวัสดีค่ะ ไร่คุณหนู channel นะคะ หลังจากที่เดินทำคลิปลง TikTok อ่า ชำกิ่งชะอมไป ประสบความสำเร็จจ้ะ วันนี้เดินก็เลยจะมาลองทำอีก ชำกิ่งมะนาว อีกสักครั้งหนึ่งก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดู ตอนแรกเดินก็ที่ดูเขามาก็เอาดินทรายใส่กระถาง ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ รองก้นมัน แล้วก็นี่เดินไปตัดกิ่งชะอมมา เอ้ย ไม่ใช่ดิ กิ่งมะนาว แล้วก็เอาแช่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ ห้าถึงสิบ นาที แต่นี่ลืม รอไปสักยี่สิบนาที ก็แช่ไว้ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาลง จะเอามาลงดินกัน ก็ทีแรกนึงก็จะลองก้นไว้ประมาณนี้ ตัดมา นี่ ก็คือเอาดินทรายที่ทำบ้านนี่แหละ อยู่ข้างล้อรถเลย ไม่รู้แมวฉี่ใส่ไปมั่งหรือเปล่า ก็น่าจะมีมั่งแหละ ก็ไม่มีมือจับกิ่ง กิ่งมะนาวอะ่ะ เพราะว่าถือกล้องไว้ ใส่ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้ มันก้มแล้วมันมองไม่เห็น ก็เดี๋ยวตัดภาพมาที่ตั้งกล้องเลยดีกว่า นี่ก็เอาโกยดินทรายฉี่แมวขี้แมวนี่แหละ <laughs> ข้างล้อรถใส่เข้าไป แมวก็เยอะแยะมากมายยุ่ง เรียบร้อยจ้ะ แล้วก็มารดน้ำ อ้าว รดเข้าไป รด รดเข้าไป อืม อ้าว นี่ใคร ใครมา บิดแว่น จะบิดแว่น เอาแว่นมาให้ดู สามี รดไป รด อืม เรียบร้อย เอาหก เอา อืม อ่า แล้วก็เอาถุงคลุม ควบแน่นมา เนี่ย คลุมไม่ได้ฮะ กิ่งยาว ทำไงล่ะ ไปเอากรรไกรตัดกิ่งมา ตัด ตัด แล้วก็ตัด ตัดเข้าไป อ่ะ ตัด ตัดจนกว่าจะพอใจ อ่ะ คลุม หืม เสียดาย เก็บมาทิ่มๆไว้เผื่อมันจะงอก ไปทิ่ม อ่ะ ทิ่มแล้วก็คลุม คลุม อันนี้เรียกว่าการควบแน่นนะคะ ก็คือคลุมไม่ให้มันโดนอากาศภายนอก หลังจากนั้นก็ไม่ ไม่ให้โดนแสงอะที่ดูมา แล้วเดี๋ยวก็ลืม ใส่เก็บเรียบร้อยแล้วก็ลืมเอาให้ดูว่า เออ ไอ้ที่ดินทิ่มไปนะมันเป็นยังไง ก็เลยแกะออกมาถ่ายซ้ำให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็คอยรดน้ำประมาณ สองสาม วันครั้งหนึ่งก็มาเปิดดูว่าทรายที่ทิ่มไปนะมันแห้งหรือเปล่า ก็คอยรดน้ำ แล้วก็เก็บให้พ้นแสง ก็ ก็ไม่พ้นสักเท่าไหร่หรอก มันก็มีโดนมั่งแหละ แต่ว่าน้อยหน่อย นั่นคือข้างๆคือกิ่งชะอมที่ชำไว้ค่ะ นี่คือเป็นเบบีน้อย ที่เพาะไว้ จ้า ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube ก็ไร่คุณหนู channel ส่วนทาง Facebook ก็ไร่คุณหนูอยู่ประจวบ ใน TikTok รู้สึกว่าเดือนจะใช้ชื่อเดือนเองแหละว่าวงเดือนอาร์ต ก็จะทำคลิปลง TikTok บ้าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เฮ้ย เดี๋ยวเดือนลืมบอกไป เดี๋ยวเดือนจะทำคลิปสอง หลังจากที่เดือนชำไป ห้าวันถึงสิบวันแล้วเดือนจะมาเปิดดูแล้วทำคลิป อย่าลืมติดตามรับชมแค่นี้ค่ะ